ที่ศูนย์ชะลอวัยและผิวพรรณของโรงพยาบาลธีรพรมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่คือศูนย์ชะลอวัยและผิวพรรณนะคะของโรงพยาบาลธีรพรนั่นเองค่ะ ซึ่งจะดูแลคุณตั้งแต่ภายในจนถึงภายนอกเลยล่ะค่ะ บริการตั้งแต่การตรวจสุขภาพแบบเจาะลึก เพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมค่ะ โดยมีอาจารย์แพทย์ที่มีประสบการณ์ยาวนาน คอยให้คำปรึกษาและแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพให้อย่างยั่งยืนธีรพรมีโปรแกรมตรวจอย่างละเอียด โดยการเจาะเลือดเพื่อหาค่าฮอร์โมนต่างๆ เช่น ฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนอินซูลิน ระดับน้ำตาล และการทำงานของตับและไต ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรายการตรวจทั้งหมด สี่สิบแปด รายการค่ะ เพื่อที่จะได้ป้องกันหรือแก้ปัญหาแก้ไขได้อย่างแม่นยำ และมีประสิทธิภาพที่สุด และธีรพรยังมีการจัด Customer Supplement เจาะจงเฉพาะบุคคล เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ร่างกายของคุณสร้างไม่ได้หรือขาดหายไป การเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ชะลอวัยและผิวพรรณยังมีการบริการอีกหลากหลาย และหัตถการที่ใช้เวลาไม่นาน ไม่ว่าจะเป็น Ulthera HIFU Botox ฟิลเลอร์ พี อาร์ พี หรือดริปวิตามิน ซึ่งที่นี่มีทั้งหมด หก สูตรค่ะ ซึ่งการทำหัตถการเหล่านี้นะคะ ใช้เวลาไม่นาน แต่ว่าผลลัพธ์นั้นอยู่กับคุณไปอีกยาวนานเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ที่ธีรพรยังมีการจัดบริการแบบจัดเต็มอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการรถรับส่ง หรือเดินทางมาเองก็สะดวก เพราะธีรพรมีรถไฟฟ้าสายสีทอง โดยลงที่สถานีเจริญนคร แค่นี้ยังไม่พอนะคะ โรงพยาบาลของเราอยู่ใกล้ไอคอนสยามเพียง สามร้อย เมตร คุณสามารถเดินช้อปปิ้งหลังจากทำหัตถการเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ ให้โรงพยาบาลธีรพรเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคุณนะคะ แล้วพบกันที่โรงพยาบาลธีรพรค่ะ